สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมเนื้อนวลไข่เค็มครับ เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆ วัตถุดิบมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ แต่ออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือสามารถเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับ ตัวเนื้อขนมเนี่ยมีความกรอบร่วนนะครับ ส่วนไส้ไข่เค็มด้านในก็มีความหอม แล้วก็มีความมันของไข่เค็มด้วยนะครับ เข้ากันแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากเลยครับ เป็นอีกขนมหนึ่งที่สามารถทำทานทำขายหรือทำเป็นของฝากได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งเค้ก 250 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 80 กรัม น้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลือง 130 มิลลิลิตร เกลือเศษ1/4 ช้อนชา สุดท้ายเป็นไข่แดงเค็มเราใช้ประมาณ 6-9 ฟองครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะอบไข่แดงเค็มให้สุกก่อนนะครับ เราก็นำไข่แดงเค็มแกะออกจากถุงนะครับ จากนั้นเรานำไปวางบนถาดสำหรับอบนะครับ เรารองด้วยกระดาษไขหรือกระดาษสำหรับอบไว้ด้วยนะครับ นี่เราแยกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียมนำเข้าเตาอบได้เลยครับ เราจะอบไข่แดงเค็มที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 10 นาทีครับ พอเราตั้งเตาอบเสร็จเรียบร้อย เราก็นำเข้าไปอบได้เลยนะครับ daddy ใช้ถาดอบตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนไฟล่างเท่าๆกันครับ ระหว่างรอเราจะมาทำแป้งรอเลยนะครับ อย่างแรกเรานำแป้งเค้กมาร่อนให้ละเอียดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งครับ แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำมันรำข้าวลงไปทีละนิดครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแบ่งใส่ทีละนิดนะครับ ตัวแป้งจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ นี่นะครับ นวดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ พอใส่น้ำมันหมดแล้วเราก็นวดแป้งไปเรื่อยๆ จนแป้งเนี่ยสามารถจับตัวกันเป็นก้อนเลยครับ พอเรานวดแป้งได้ที่แล้วตัวแป้งจะเหนียวเราก็จับกันเป็นก้อนสามารถปั้นได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเรานำแป้งมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีครับ เพื่อนๆหาฝาหรือพลาสติกแรปมาปิดไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันแป้งแห้งครับ เรากลับมาดูที่ไข่แดงเค็มของเรานะครับ หลังจากที่อบไว้แล้ว 10 นาทีนะครับ ตัวไข่แดงเค็มก็จะส่งกลิ่นหอมแล้วก็สุกเรียบร้อยครับ วิธีนี้จะช่วยให้ไข่เค็มเนี่ยมีความหอมแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไข่เค็มมาตัดแบ่งเป็นชิ้น 1 ลูกเราจะแบ่งประมาณ 6 ชิ้นหรือ 4 ชิ้นนะครับ แล้วแต่ขนาดของไข่เค็มครับ นี่นะครับใช้มีดตัดแบบนี้นะครับถ้าลูกไหนลูกเล็กเราก็แบ่งเป็น4ชิ้นนะครับ พอเราแบ่งไข่เค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเรากลับมาดูที่แป้งของเรานะครับหลังจากที่เราพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับเราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ15กรัมเท่าๆกันครับใน1สูตรของเราวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณ30ก้อนครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแบ่งก้อนละ15กรัมแล้วเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆใส่ภาชนะปิดฝาทิ้งไว้นะครับ พอเราได้แป้งครบ30ก้อนแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำมารวมกับไข่เค็มครับ วิธีการก็คือเราแผ่แป้งออกนะครับจากนั้นเราก็นำไข่เค็มมาใส่ตรงกลางแล้วก็ห่อให้มิดจากนั้นเราก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ นี่นะครับเราแผ่แป้งออก นำไข่เค็มมาใส่ตรงกลาง ห่อให้มิด แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาวางเรียงบนถาดสำหรับอบนะครับตัวถาดเนี่ยเราจะรองด้วยกระดาษไขหรือว่ากระดาษสำหรับอบนะครับเวลาเราวางเรียงเนี่ยเราก็เว้นระยะไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาเราอบแล้วเนี่ยตัวขนมมันจะฟูขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ พอเราปั้นขนมใส่ถาดจนครบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะอบด้วยอุณหภูมิ150องศาเปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ10นาทีครับก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ10นาทีครับ daddy ใช้ถาดล่างสุดในการอบนะครับพอเราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับระหว่างรอเราจะมาทำไข่สำหรับทาหน้าขนมนะครับ daddy ใช้ไข่แดง1ฟองเกลือเศษ1/8ช้อนชาแล้วก็นมสดชนิดจืด1ช้อนโต๊ะครับจากนั้นเรานำมาผสมกันแล้วก็คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับพอเราอบขนมครบ10นาทีนะครับตัวขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาทาด้วยไข่ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับใช้แปรงเนี่ยทาให้ทั่วด้านหน้าเลยนะครับจะทำให้ขนมของเราเนี่ยสีสวยดูน่าทานขึ้นนะครับ เราจะทาตอนที่ขนมยังร้อนๆอยู่นะครับ daddy จะทาหน้าด้วยไข่2รอบนะครับสีขนมของเราจะได้สวยแล้วก็สีเข้มขึ้นด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเลยนะครับ นี่นะครับพอทารอบแรกเสร็จเราก็ทาต่อรอบที่2เลยนะครับ พอเราทาครบ2รอบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำเข้าเตาอบอีก1รอบนะครับอบด้วยอุณหภูมิ150องศารอบนี้เราจะใช้เฉพาะไฟบนนะครับไม่ต้องเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ5นาทีครับ เราก็นำเข้าเตาอบได้เลยนะครับใช้ถาดล่างเหมือนเดิมนะครับ พอครบ5นาทีขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับตัวหน้าขนมของเราเนี่ยก็จะสีเหลืองนวลสวยงามเลยนะครับแล้วก็มีความเงางามดูน่าทานมากๆเลยนะครับจากนั้นเราก็นำออกจากถาดอบมาวางเรียงไว้บนตะแกรงนะครับเพื่อให้ขนมเนี่ยมันเย็นเร็วขึ้นแล้วก็จะไม่แฉะด้วยนะครับ นี่นะครับวางเรียงไว้ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งพอขนมมันเย็นตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำใส่กล่องแพ็คขายได้เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูขนมเนื้อนวลไข่เค็มหรือว่าคุกกี้ไข่เค็มนะครับสูตรนี้เนี่ยตัวแป้งกรอบร่วนหวานกำลังดีเลยนะครับตัวไส้ไข่เค็มเนี่ยก็มีความหอมมันแล้วก็อร่อยลงตัวกับแป้งสูตรนี้มากๆเลยนะครับส่วนหน้าขนมที่เราทาด้วยไข่นะครับมันก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับเวลาทานรวมกันแล้วก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำทานทำขายทำเป็นของฝากก็ได้นะครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ